สวัสดีค่ะกระซิบบอกเรามาแนะนำรถกระบะราคาถูกอีกแล้วนะคะ ท่านใดกำลังมองหารถมือสองไปใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะไปใช้ค้าขายใช้การบรรทุกนะคะทุกท่าน คันนี้เป็นรถกระบะ Ford ปี04 ค่ะ เจ้าของบอกขายในราคาเพียง 68,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวแคปเปิดได้ด้วยค่ะทุกท่าน กว้างๆ ขึ้นลงสะดวกใส่สัมภาระได้สบายค่ะ พื้นที่ใช้สอยใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะ power cab แคปเปิดได้ราคา 68,000 บาท เครื่องดีไม่ไอไม่หยดนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ ได้ตามสภาพนี้ไปเลยนะคะ คุ้มๆค่ะทุกท่าน 68,000 บาท เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องดีเซลประหยัดด้วยนะคะ 2,500 ซีซีค่ะ สนใจรถคันนี้นะคะ รถอยู่แถวสนามชัยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายพร้อมกับรายละเอียดของรถนะคะ ใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติม โทรไปคุยโดยตรงได้เลย นัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุด แอดมินก็เพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ ในวันนี้แนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ